สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวติ๊กสิพาพี่น้องมา รับศีลรับพรนำกันเด้อจ้าบ้านสาวติ๊กเพิ่นเอ็ดพิธี ผูกแขนสู่ขวัญเดือนสามจะขึ้นสามค่ำเดือนสามเพิ่นสิทำพิธีนี้จ้ะของทุกปี อยู่บ้านหลังนี้จ้ะผู้เฒ่าผู้แก่สิมารวมตัวกันผูกข้อไม้ข้อมือ รับศีลรับพรสู่ขวัญกันจ้ะมาเดี๋ยวสาวติ๊กจะพาขึ้นไปรับชมเนาะจ้ะว่าประเพณีมันเป็นแบบใดส่วนตัวสาวติ๊กเองก็นานๆมาบ้านก็บ่ค่อยได้ร่วมพิธีแบบนี้ดอกจ้ะแต่มื้อนี้เดี๋ยวเรามา รับศีลรับพรร่วมพิธีนำกันเนาะจ้า นี่จะภาพเฮือนผู้อุ้ยนี่ บ้านสาวติ๊กเอิ้นผู้เฒ่าว่าผู้อุ้ยแม่อุ้ยเด้อจ้ะ นี่ ผู้อุ้ยแม่อุ้ย อ่า นี่จ้ะผู้อุ้ยแม่อุ้ย ผู้อุ้ย
เออ
<laughs>
เออ
เขาเอิ้นพิธีอย่างเจ้านี่ค่ะ
เออพิธีเดือนสามสามค่ำ
บ้านเฮาค่ะบอกพี่น้องเพิ่น อืม ผูกแขน
บุทินผู้แขน
อ
หมอืลำเสียงกันยังนำเดือนสามใหม่สามค่ำพิธีผูกแขนอยู่ดีไม่แห้ง
ม อืม เอ็ดคู่ปีเนาะบ้านเฮาเนาะอืม
เออถือว่าปีใหม่
อืม
ปีใหม่ของเรา
ผู้เฒ่าผู้แก่อีหยังสิมาผูกแขนกันอยู่นี่เนาะ
อืม เออเออ
อืมนี่จ้ะพิธีอันนี้
อืม เออ
เขาเอิ้นหยังอันนี้
ถ่ายเอา เอา
เพิ่นเอิ้นว่าหยังอันนี้
ขันมักเวนพาพาสุดขวัญ
ขันหมากเบง ขันหมากเบง
พาสุดขวัญ
อืม
พาสุดขวัญ
แล้วก็ไทบ้านเฮาก็มาเรื่อยๆจังเริ่มพิธีแม่นบ่จ้ะนี่
เออเออ
อืมจักหน่อยจังเริ่มพิธีเนาะ
เออ
อืม
มาแล้วก็เอาผ้าเพิ่นมาสวดอะบัดนี้
ฮะ หยังก็
อืม
อันนี้ก็คือในครัวเด้อจ้ะจะเอ็ดอยู่เอ็ดกินสู่กันกินจ้ะนี่ ในครัว แม่ครัว แม่ครัวประจำหมู่บ้านบ่เนี่ย
จ้า แม่ครัวประจำหมู่บ้านจ้า
นี่จ้ะ
งานไหนต้องมีเรานะคะ
อีหยังอันนี้ เมนูอย่างแหน่นี่
ลาบปลาจ้า ต้มปลาจ้าลาบปลาตอง
ลาบปลาตรงต้ม
เมนูผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นมากินปลาจ้ะ
เนาะมันอ่อนแข้ว
กินเนื้อแล้วเพิ่นอันนั้นจ้ะมัน
ครัวกับครัวบ้านๆเด้อ เนี่ยเขาไปถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน โอ้อันนี้อันนี้ยกสูงๆก่อนเดี๋ยวเซ็นเซอร์เป็นลังเลย
ของพ่อเสือ
นี่เตากับเตาบ้านๆเด้อจ้ะ ย่างปลา นี่ ที่พี่น้องว่าบ้านสติ๊กยัง ยังเป็นออกแนวโบราณโบราณอยู่จ้ะนี่ นี่เพิ่นยังใช้เตาฟืนแบบนี้เด้อจ้ะบ้านนี่ค่ะนี่ ใช้เตาฟืนแบบนี้เลย อ่ะเดี๋ยวรอจักหน่อยกับพิธีกับสิเริ่มจ้ะเดี๋ยวสติ๊กสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะว่าเพิ่นเอ็ดแบบใดเนาะ
ไปลงไปดูลูก
มาจ้ะพี่น้องพิธีเริ่มแล้วจ้ะหลวงพ่อมาแล้ว
พอไปพอมาบ่อ่อนบ่ล่ามา โทรนะเขาบัดนี้มันเอาเขา เขาบอกมาให้เด้มาขาดอีคำกับหน้าข่อยซะนะ
มามามาใครมาตุ้มมาตุ้มมาขวัญเนี่ยขยับเข้ามา
ข่อยเอาปวด ด้านปวด
มาเด้อมาเด้อ
ลายหูลายตา
บ้านพี่น้องเอ็ดคือกันอย่าบอกคอมเมนต์มาบอกสติ๊กหน่อยเด้อจ้า
โอ้ยก่อนไปกินน้ำมันงัวเตะมันดอก งัวเตะมันละเศร้า ก็เลยกินน้ำเบิ้งข่อยมึนมือข่อยนี่
อืมลูกขึ้นหลานตุ้มลูกขึ้นหลาน มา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 เออสว่ามาเด้อขวัญเด้อมื้อนี้มื้อจบมื้อนี้เดือนมาเดือนสามมาสามค่ำขึ้นห้าปีปีนี้นะความมือเมื่อกลางคืน
ขวัญในบ้านของแรกนี่กับมือสันมือนี้สิทธิมือโตขันมือ
เก้า มันนี่แหละ
มามามา
โตคือกันขันมือถือขันมือแก่เขาก็คุณเดินแหลกคุณเดินมาเอิ่นคนมาล่ะ
อยู่ดีไม่แห้ง
แม่ยังเงินขึ้นแก่หนักแก่มันมามายังเงินคือใครมันขี่ตะปีตะไปอยู่ดีมีแห้งบ่เงินกี่บ่เกิดแม่นบ่เงินแสนบ่เกิดร้อยบ่เงินล้านบ่เกิดพันแม่นเด้อ
สาธุส่งความปากความ
วันที่สิบเจ็ดนี่ถูกรางวัลที่หนึ่งเสยเด้อ มาว่าสุขวันต้องสาธุลงมา
<laughs> มีแต่คนในหมู่บ้านด้วยจะอาจจะไม่ได้ใส่แมสเพราะว่าคนในหมู่บ้านเพิ่นไม่ได้ไปใส่จ้ะ
ผู้กับเพื่อนเพื่อนผู้ไม่สี่พันได้
ฮะ โอ้ ติดตามเลยเนาะ ติดตามตลอดเลยเนาะ ว้าแล้วเฝ้าเลย
จะสิคุยกัน
โลกาจะได้กุมภาพันธ์ฮะ
เอา
เอาเอา
หลานพญา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
เอา ทุกเอ้ยทุกเอ้ย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
มาจับไฟพวกแกเนี่ยมาเพิ่นเล่นเนี่ย ทุก นี่นะมามามาเยอะกว่านี้เลยผูกแขนนี่นะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเศรษฐีมือนี้มือดีมือนี้มือสันวันดีมือเศรษฐี
อืม ผูกกับพ่อแม่เนี่ยนะ
อามิตาโซโซไปนี่ให้โซกให้จันขันไม่เงินขันไม่แก้วไหลคนคนคนเล่เลยจึงเตือนโยมา
มามามา มา มาเยอะกว่านี้เราผูกกับพ่อแม่เนี่ยนะ
นี่ทางพระหอมมองเอาเขาต้องไว้มือสีไป
อืม
ปอดบาดยา คนกันมา
ให้ไปบอกจนหัวฟูอีบ่า
กันมา คุณสีคุณพันละมาเยอะ
อ่ะเจ๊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 
เจ้าเยอะคนเอ้ยมาอยู่เฮือนคุณเป็นมาข้าวมายืนเจ้าเยอะคนเอ้ยมือนี่ละว่ามือดี วันศุกร์ขึ้นสามคำเดือนสามมือนี่ว่ามือดีมือเจ้าเจ้า คนไปมาคนไปอยู่กับคนไปค่ะ ก็คอยมาสามมือวันนี้คนเจ้าไปหน้าตายมาสามมือวันนี้ คนขาคนตาและคนที่คนลงมือและนน ขอให้ผมผม
มาเยอะกว่าเยอะ
มาเยอะกว่า
มาเด้อ วันอยู่โคกอยู่กระดงเรียกวัวเรียกควายกันเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาเด้ออยู่เมืองอยู่นานนี่แหละ เป็นตอกเป็นเมฆนี่แหละ
มาเยอะกว่าเยอะ
มีหมอดังกันได้ ห้องอยู่หูกันนี่
เพิ่นก็สิ ผูกแขน
มาอยู่มันเป็นเป็นมาแฝง มาอยู่มันเป็นเป็นมาข้า
จะไปถือกระเป๋ามาป้าเนี่ยหน้าตู้เย็น
เลย
แต่การหลวงตาก็สิผูกแขนให้จ้ะบัดนี้ มารับศีลรับพรนำกันเด้อจ้ะ
ออกมาพี่จะผูกเอาเลยกับเจ้าเข้าไปผูกนะออกมาพี่เจ้าเข้าไป
แล้วก็ผูกแขนให้กันจ้ะเพิ่นผูกให้เจ้าเจ้าผูกให้ข้อยนี่แหละ สลับกันไปผูกให้ผู้ผูกผู้คนจ้ะ มื้อนี้เพิ่นถือเป็นมื้อฤกษ์งามยามดีจ้ะพี่น้องบางคนเพิ่นมีปุ๋ยปุ๋ยคอกพวกแกบพวกขี้งัวขี้ควายหยังพวกเพิ่นสิเอาไปใส่ไร่ใส่นาจ้ะเพิ่นว่าข้าวเฮาสิงามมื้อนี้ค่ะ ยกเถียงไร่เถียงนาอหย่างแบบนี้ค่ะเป็นมื้อสันวันดีเพิ่นว่ามื้อนี้จ้ะ
มาเด้อ
มา
จับแขกเขามานี่เอาแขกเจ้ามาเออเราก็จับมานะแขกเขา
สาธุให้บวชเป็นยาคูยาตาเด้ออาเด้อใหญ่เพียงเพียงพ่อเพียงแม่มึงเออเงิน สาธุ ไอ้นาคูนี่ล่ะเด้อ เมื่อเลยบ่ เออ เมื่อได้กินข้าวกินข้าวเมื่อแท้สู ไปกับเขาบ้านเขาออกแล้วล่ะ
กินข้าวกินน้ำกันแม่
แล้วพิธีจ้ะบัดนี้
ไปไปสั่นเลย
เสร็จพิธีแล้วจ้ะพี่น้องบัดนี้ฝนก็ตกมาพอดีเดี๋ยวดิปล่อยๆหน่อยๆจ้ะจากที่ขึ้นมาสองสามมื้อทำท่าบ่มีฝนมื้อนี้มีฝนจ้ะพี่น้องเพิ่นว่านี่แหละมื้อสันวันดีมื้อนี้ฝนตกเป็นแห้งเป็นมื้อที่ดีจ้ะเลิกงามยามดีมีฝนพร้อมแบบนี้แห้งเป็นมื้อดีจ้ะ มันก็กินข้าวกินน้ำกันจ้ะ ผู้เฒ่านี่ดิ ผู้ห่อก็ห่อผู้นั่งกินก็กินจ้ะ ก็มีแต่คนในหมู่บ้านด้วยจ้ะอาจจะไม่ได้ใส่แมสแบบนี้พี่น้องบ่ต้องห่วงเด้อบ่ได้มีไผมาทางจากทางอื่นจ้ะอยู่แต่กันในหมู่บ้านก็เลยบ่ได้ใส่จ้ะ กับแถว ตอนนี้หัน บ่มีจ้ะบ่วิแถวนี้บ่มีจ้ะผู้เฒ่าเพิ่นก็บ่ได้ไปไส
เอาเข้ามาให้เจ้าได้ไหม
เขากินน้ำ
มาจอดนะ
นี่จ้ะพิธีก็สิประมาณนี้ แต่บ้านพี่น้องมีคือกันกะคอมเมนต์มาคุยกันในเด้อจ้าว่าบ้านบ้านบ้านข่อยก็มีอย่างแบบนี้จ้ะบ้านสาวติ๊กอยู่อำเภอโพนสวรรค์นครพนมเด้อจ้า เอาเนาะจ้าคลิปนี้สาวติ๊กกะ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งสำนี้แล้วจ้า ถ้าพี่น้องมักกะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจของครอบครัวสาวติ๊กนำในเด้อจ้าเดี๋ยวคลิปหน้าสิพาพี่น้องไปทางใดมาติดตามกันเด้อจ้า